ย ต้องให้มีอิสตรีเนี่ย เป็นคณะรัฐมนตรีเนี่ยคือห้าสิบห้าสิบชายห้าสิบหญิงห้าสิบ มันสมควรเป็นอย่างนี้นะเพราะว่า หญิงเนี่ยมีความเป็น แม่เล่าแม่เรือนได้ดีกว่า ผู้ชาย นะผู้ชายเนี่ยการเป็นแม่เล่าแม่เรือนเนี่ย ยังไงก็สู้ผู้หญิงไม่ได้ เพราะความละเมียดละไมความอ่อนโยน ทั้งคำพูดทั้งกริยาวาจาหรืออะไรเนี่ยอิสตรีเนี่ยผมบอกได้เลยก้าวสู่อินเตอร์ได้ดีกว่า ผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยบางครั้งเนี่ยคำพูดคำจาก็แข็งกระด้าง ไม่ดูอย่างคุณประยุทธ์อ่ะ ฝึกเท่าไหร่นั่นเท่าไหร่ก็ ที่สุดแล้วไอ้สันดานคำว่าทหารเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมาเปลี่ยนสันดานเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นทหารก็แน่นอนไอ้คำว่าดานเนี่ยมันเป็นดินดานซะแล้ว มันเป็นดินดานและไอ้ของอะไรที่มันเป็นดินดานเนี่ยมันแข็งปก คือใครจะไปเจาะใครจะไปพูดใครจะมานั่นนะกูไม่สนใจ กูถือว่าตัวกูของกู กูเป็นของกูอย่างเงี้ยใครจะมาเปลี่ยนกูไม่ได้ก็บอกแล้ว ไอ้คนที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ยเขามองว่าโอ้ต้องมันต้องเปลี่ยนแหละคืนเอาเจ้านี่ไว้เนี่ยก็เรียบร้อย เรียบร้อย เพราะอะไรเพราะจีนเขาก็ต้องคิดนะ จะรวบหัวรวบหางจะมีการก็เรียกจะมาสั่งเอ้ย มึงนั่นเลย ปฏิวัติตัวมึงเองนะมันจะได้มาก็เรียกมาเขย่าเขย่าให้มันเข้าที่เข้าทางยากนะ ยากเพราะโลกแทรกซ้อนมันจะเข้ามา เพราะวิวัฒนาการเนี่ยมันมัน มันเร็วมาก ก็ไม่ต้องดูอะไรแล้ว การลบลากันเรื่องของการเงิน การยึดครองเพื่อที่จะเข้าสู่ขบวนการของเขาเรียกการซื้อการขายการลงทุนอะไรพวกนี้ สงครามณปัจจุบันอย่างเออย่างไอ้รัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันก็สงครามการเงินดีๆนะ สุดท้ายเห็นไหมล่ะว่าไอ้การที่ ไอ้ยูเครนเนี่ยจริงๆมันมันเป็นก็เรียกว่า จริงๆเป็นเป็นประเทศที่เล็กกว่ารัสเซีย แต่จริงๆรัสเซียจะยึด ก็เรียกยูเครนเนี่ยเป็นเรื่องง่ายแต่พอที่สุดทำไมมันถึงยึดยาก ใช่ไหมก็กลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มประเทศที่อยู่ในโครงสร้างของนาโต้ เขาก็ต่อต้านเพราะนาโต้จริงๆมันก็เป็นโครงสร้างที่อยู่ในก็เรียกไง แผนแม่บท ของ ยู เอ็น อยู่แล้วเพราะประเทศสมาชิกเนี่ย ใช่ไหมประเทศสมาชิกเนี่ยในเมื่อก็เรียกยูเครนเนี่ย เขาฝืนเขาฝืนรัสเซียเพราะจริงๆรัสเซียเนี่ย เขาเรียกว่าจะเขาเรียกบีบบังคับไม่ให้ยูเครนเนี่ย ไปเข้าอยู่กับนาโต้ นะนาโต้หรือเนโต้แต่พอที่สุดเนี่ยยูเครนก็เลยกับยูเครนเนี่ย ฝืน บอกกูเรื่องอะไรกูจะไปเชื่อฟังเพราะจริงๆเนี่ยมันเป็นความอิสระ จะไปบังคับขู่เข็นให้เขาเรียกว่า ไม่ให้เขาเข้ากับนาโต้หรือเนโต้อะไรพวกนี้ มันเป็นการอะไรหรอมันเป็นการก็เรียก คุณไปขี่หัวเขาเกินไป เขาไม่อิสระเลยล่ะคุณปูติน อ่ะ คุณคิดว่า ยูเครนเนี่ย มันเล็กๆอ่ะ กูจะเข้าไปก็เลยข่มเหงแล้วไปยึดมาให้ได้แต่พอที่สุดไอ้สิ่งที่มัน บอกว่าจะยึดจะยึดแต่พอที่สุดเนี่ย มันจะครบขวบปีแล้วที่คุณทำสงครามกับ ยูเครนนะ สุดท้ายการเวลามันก็พิสูจน์แล้วเพราะว่า ก็เรียก มันเกิดการแบ่งข้างอย่างชัดเจน ในเมื่อการรบเนี่ยมันรบด้วยเงิน แม้กระทั่งทหาร รัสเซียเนี่ย ก็ได้ยินข่าวๆว่าก็ยังอะไรเงินลูกเงินเดือนไอ้เงินที่จะเป็นค่าตอบแทนในการออกรบก็ยังไม่ได้เลยเห็นไหมว่ามันรบกันด้วยเงิน ใช่ไหม มันไม่ต่างอะไรกับบ้านเราล่ะทุกวันเนี่ยมันก็รบกันด้วยเงิน แต่ในเมื่อไปยึดเอาแต่ จีนอย่างเดียว ไอ้บ้านเรามันก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปพึ่งพาแต่เงินหยวนจีน สุดท้ายแล้วบ้านเราเนี่ยมันก็โดนบีบอะ โดนบีบ โดนบีบจากประเทศ ก็เรียกสมาชิกภาพของสหประชาชาติ ใช่ไหม ไอ้นี่เรื่องนี้มันเป็นความละเอียดอ่อนแต่ ผมอาจจะไม่ต้องอธิบายเยอะ แน่นอนว่าในเมื่อ ไปพึ่งพาหยวนจีนเกิน การเงินของเรามันก็เลยไม่เกิดก็เรียกเสถียรภาพที่มั่นคง การล้วงลูกมันก็เลยง่ายแต่การที่จะไปนำเงินบาทไทยเนี่ยไปเทรด ก็เรียกว่าเทรดในระยะสั้น ก็เรียกเทรดในสกุลเงิน สุดท้ายก็โดนบีบ มันไม่ได้สามารถทำกำไรได้เยอะแยะ เพราะอะไรนี่คือการไหลออกของการเงินใช่ไหมการเงินของไทยเราเนี่ยมันถูกล้วงลูกง่าย ล้วงง่ายด้วย ล้วงทั้งไส้ทั้งพุงล้วงออกไป จนคนไทยก็ไม่เข้าใจนะจริงๆไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำไปถือแต่สมุดไว้อย่างเดียว ถือแต่บัญชีธนาคารไว้อย่างเดียวเงิน เงินที่เราบอกว่าโอ้เป็นธนบัตร เป็นเงินที่เรากว่าจะได้มาเนี่ย ก็จะ ช่างลำบากยากเย็นนัก ใช่ไหม ต้องที่สุดแล้วพอได้ธนบัตรมา เก่ามั่งอะไรมั่งโซมั่งอะไรมั่งก็ยัดเข้าไปในบัญชีธนาคารไปฝาก สุดท้ายก็ได้มาเป็นตัวเลขนะ เห็นไหมมันได้เป็นตัวเลข มันไม่ได้เป็นธนบัตรออกมานะ มันได้เป็นตัวเลขไอ้นี่ไงนะปัจจุบันเนี่ยไอ้ตัวเลขมันถึงมีอิทธิพล มันมีอิทธิพลไอ้ตัวเลขมันจะตามด้วยอะไร เป็นเลขบาท เลข ยู เอส ดอลลาร์สิงคโปร์ดอลลาร์หรืออะไรพวกนี้มันคือสิ่งตรงนี้ ผมยังไม่ก็เรียกอธิบายให้ลึกเป็นเรื่องของการเงิน ว่าทำไมสกุลเงินเนี่ยยังก็เรียกว่า ยังต้องคงไว้ ใช่ไหมทำไมยังต้องคงไว้ เพราะว่าปฏิกิริยาตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของภูมิ ก็เรียกภูมิหรือ ภูมิปัญญาหรือภูมิแผ่นดินหรือโครงสร้างของศักยภาพทรัพยากรธรรมชาติของแต่ละประเทศ ไอ้สิ่งตรงเนี้ย มันเป็นภูมิ ชั้นภูมิที่มันมีความแตกต่างและความหนาแน่นของโครงสร้างอาหารเนี่ย แตกต่างกันเยอะ แตกต่างกันเยอะ อาหารที่เขาเรียกว่าเพาะปลูกในแถบยุโรปแต่แถบเอเชียเรื่องในไทยเนี่ย มันมีความหนาแน่น ของโครงสร้างของเยื่อใยของอาหารเนี่ยแตกต่างกันนะ หลายคนก็ยังคิดว่าโอ้มันมันถึงกันมันเนี่ยมันแตกต่างกันไอ้นี่มันแตกต่างด้วยชั้นภูมิ ไอ้นี่ของชั้นภูมิเลยแหละไอ้ชั้นภูมิตรงนี้แหละมันเกี่ยวกับโครงสร้างของสารอาหาร และไอ้สารอาหารเนี่ยทำไมผมถึงเอามาผูกไว้กับ อะไรอิสตรี เพราะอิสตรีเนี่ย ผมบอกได้เลยสุดยอด สุดยอดของอาหารนะ สุดยอดของอาหารเลย ผมถึงชูประเด็นไง วันนี้ถึงมาพูดฉายเดี่ยวหน่อยพอดี คุณแซมเขามีธุระแต่ก็อาจจะ ช่วงก็เรียกอาจจะช่วงมืดค่ำๆมืดๆก็อาจจะ ก็เรียกทำคลิปกับคุณแซมเพื่อจะต่อยอดของ ไอ้คลิป ที่ห้าสิบแปด แต่เพื่อไม่ให้ขาด ไม่ให้ขาดตอนเพราะมันขาดตอนไปแล้วก็เรียก ขาดตอนไปแล้วหนึ่งวันอ่าไม่ต่อเนื่อง เพราะได้ถึงห้าสิบ ก็เลยต้องมาฉายเดี่ยวก่อน ฉายเดี่ยวคลิปที่ห้าสิบเจ็ด เราต้องแก้ด้วยตัว S นะ ตัว S เนี่ย เราต้องวิวัฒนาการของตัว S เนี่ยให้ดี เพราะตัว S เนี่ย ชื่อมันก็คือสุดารัตน์อยู่แล้วแต่ S ที่สำคัญมันคือ society society นะ society เนี่ยคือสังคมเนี่ยมันต้อง smile นะ มันต้องยิ้มแย้มแจ่มใสไอ้ตรงเนี้ย มันจะทำให้ทุกอย่างดีไม่ใช่ S มันไปอยู่ที่คำว่า serious ไอ้ serious มันก็ S เหมือนกันณปัจจุบันเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีผู้นำที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ย ก็เรียกไม่มีอนาคตนะ ซีเรียส อยู่ตลอดเวลาว่า กูค้าขายวันนี้จะมีกำไรไหม บางคนไม่มีเงินเนี่ย มองไปในเขาเรียกว่ามองไปในเขาเรียกว่า ถังข้าว ข้าวมันแทบจะขอดหม้ออยู่แล้วข้าวสารที่จะเอามาหุงเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่า เราได้ผู้นำที่มีแต่ความซีเรียสนี่ นี่ไง เราต้องแก้กันด้วยตัว S และตัว S เนี่ยแหมพอมันมา ชื่อตรงกับคุณหญิงสุดารัตน์ซะด้วยเพราะสุดารัตน์ก็ใช้ตัว S อ่าแล้ว คุณหญิง ก็มีรูปพรรณสันฐาน หน้าตา มาโงเห้ง ก็เป็นคนหน้าเปิดเป็นคนที่สามารถเขาเรียกสมานได้ สมานได้ถึงสิบทิศเลย พูดง่ายๆว่า ลักษณะเช่นนี้ ถ้าไปอยู่ใน คณะรัฐบาล ก็ย่อมมีคุณประโยชน์อย่างแน่นอน ผมบอกได้เลย การที่จะมีคณะรัฐบาลแล้วมีนายกคนที่สามสิบ ผมถึงแนะนำไง ว่าสมควรที่จะให้มีสตรีเนี่ยเป็นคณะรัฐมนตรีเนี่ย คืออย่างน้อยเนี่ย คือสี่สิบหกสิบก็ได้อ่ะผู้ชายสักหกสิบผู้หญิงสักสี่สิบ นะเพื่อให้เกิดความสมดุล นะ เพื่อให้เกิดความสมดุล เพราะคำว่าสุนี่ก็แปลว่าดีอยู่แล้วในภาษาไทย สุแปลว่าดีอยู่แล้ว แปลว่าดีแปลว่างามในเมื่อไปอยู่กับ คณะรัฐบาลไหนก็ย่อมสร้าง ปฏิกิริยา ให้รัฐบาลนั้นดีขึ้น แล้วสุนี่ก็เกี่ยวกับโครงสร้างของ อาหารการกินด้วย แล้วสุเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเกิดวิวัฒนาการ เนี่ย วิวัฒนาการเนี่ยมันต้องแก้ด้วยตัว S พอ S ปุ๊บเนี่ยให้ S มี ใช่ไหม S เนี่ย ก็คือ smile ต้องเป็น smile smile condition นะ ประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ย มันไม่ smile แล้ว มันกลายเป็นซีเรียสแล้ว มองไปตรงไหนก็ซีเรียสทุกคนทุกแห่ง มองไปไหนเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าคนเราจะเป็นแม่ค้าพ่อค้าเป็นคนซื้อเป็นคนบริโภค หรือแม้กระทั่งมนุษย์เงินเดือนผมบอกได้เลย มีแต่หน้าตาก็เรียกว่า เขาเรียกเคร่งเครียด เงิน หายาก หนำซ้ำงานก็หายากอีก นี่ไงคือการที่ไปยึดยึดติ่ง ของจีนอย่างเดียว ยึดติ่งค่าเงินหยวนอย่างเดียว ไม่เป็นตัวของตัวเอง นะไม่เป็นตัวของตัวเอง การเป็นตัวของตัวเราเองเนี่ยมันสุดยอด มันสุดยอดเราต้อง check balance เป็น นะ ก็โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคลิปที่ห้าสิบแปดต่อ เพราะว่าบางครั้ง ไม่มีคนมาฟังเนี่ยจริงๆผม ดึงคุณแซมมาเพื่อมานั่งฟัง บางสิ่งบางอย่างก็ให้แกได้ช่วยพูดหน่อย มันจะได้ลื่นใช่ไหม ในกรณีอย่างเงี้ย พอดีเช้านี้ มันสบโอกาส เล่นมันซะเลยคนเดียวนั่นแหละ ใช่ไหม คลิปที่ห้าสิบเจ็ดเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันที่คลิปที่ห้าสิบแปด ดึงคุณแซมพอดีขึ้นมาเพื่อที่จะให้แกเนี่ยมานั่งฟัง บางสิ่งบางอย่างผมจะได้ถามแก ถามแกว่าแกเข้าใจไหม เข้าใจในสิ่งพวกนี้ว่าจะแก้ยังไง จะทำยังไง ถึงจะให้กระเล็กโครงสร้างของประเทศไทยเนี่ย มันกลายเป็น land of smile ณ ปัจจุบันเนี่ยมันเป็น land land of serious แล้ว เพราะได้ผู้นำเนี่ย ก็เรียกว่าสร้างแต่ความซีเรียสให้สังคม แล้วก็ยังมีแผนลึก แทบจะยกแผ่นดินนี้ให้กับจีนไปแล้วเนี่ย มันหมดสภาพแล้ว ในเมื่อ land of smile เนี่ย จุดประกายอย่างน้อยเนี่ยเอาตัว S มาก่อน S สุดาเนี่ยเอามาก่อน S สุดารัตน์เกยุราพันธ์ หรือคุณหญิงหน่อยเนี่ย เอามาเปลี่ยนทิศทางของเขาเรียกโครงสร้างของสังคมไทย ให้เป็น Land of Smile อย่าให้ดำดิ่งไปสู่หุบเหวนรกกลายเป็น Land of Serious ซีเรียสมากๆเนี่ยไม่ต้องอะไรเลย คนเราถ้าซีเรียสมากๆเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับการที่เราเนี่ยโดนโลกในลุมเรา โรค ทุกโรคมันจะกลืนกินเราโดยที่เราเนี่ย ตายผ่อนส่งโดยไม่รู้ตัว เพราะความซีเรียสนั่นเอง ได้ผู้นำ จะไปสัมภาษณ์จะพูดจาอะไรกิริยาท่าทางโอ้โหแม่งโคตรเลยโคตรของโคตรคำว่า super serious เลย แล้วคนที่ อยากจะได้ยินจากปากและตัวสมองของผู้นำ พูดออกมาก็สร้างเขาเรียกปฏิกิริยา ให้แผ่นดินไทยเนี่ยเต็มไปด้วย เขาเรียกสภาพ ความหิวโหย และอดโซ ซีเรียสกัน ทั้งแผ่นดิน Land of Smile กลายเป็น Land of Serious ไปแล้ว เห็นไหม ไอ้สิ่งตรงเนี้ย มีหลายคนว่าโอ้ยแม่ หญิงสุดารัตน์มือยังไม่ถึงมาเป็นก็เรียกผู้บริหารผมบอกได้เลย เขาไม่ได้บริหารคนเดียว เขาไม่ได้บริหารคนเดียวเขา ต้องเอาคนที่มีประสบการณ์มีคุณลักษณะและความรู้ อ่า คนเราเนี่ยจะพหุพจน์จะเก่งมันทุกอย่างเนี่ยย่อมเป็นไปไม่ได้ คนเขาถึงมีการ เขาเรียก มีการประชุมกันมีการเขาเรียกว่า ตกลงกันอ่า การคัดสรรคนที่มีฝีมือ คนที่ชำนาญการเรื่องคลังคนชำนาญการเรื่อง กลาโหมคนชำนาญการเรื่อง ศึกษาธิการกระทรวงศึกษาธิการคนชำนาญการเรื่องสาธารณสุข คนชำนาญการมันมีเยอะแยะนะอุตสาหกรรมเอ่ยอะไร นายกไม่ได้บริหารแบบพหูสูตรกูรู้คนเดียว กูรู้คนเดียวนี่ไง สุดท้าย มันบ่งบอกแล้วไงกูรู้คนเดียว มันกลายว่าไม่ฟัง ไม่ฟัง ความรอบด้าน เหมือนคุณทักษิณ คุณทักษิณเนี่ย การที่ก็เรียกจิ้งจกตุ๊กแกมาทัก แกก็ไม่รับ ในเมื่อแกไม่รับกูเก่งคนเดียวไง สุดท้ายใช่ไหมความไม่รอบคอบ ความไม่เข้าใจว่าวัฒนธรรมและสังคมไทยเนี่ย จะไปเปลี่ยนให้ก็เรียกกินดีอยู่ดี ให้ร่ำให้รวยกันทุกๆคนเนี่ย มันอะไรเป็นตัวอุปสรรค อะไรเป็นตัวที่จะปรับและปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้ดีขึ้น ผมบอกได้เลยคุณทักษิณเนี่ยขาดตรงนี้เยอะ ขาดตรงนี้เยอะ อ่ะ เพราะคุณทักษิณเนี่ยก็เรียกว่า ก็เรียกฉายเดี่ยวไง ก็เรียกเอาความคิดเป็นตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่ สุดท้ายนี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่ เกิดความผิดพลาด นะเกิดความผิดพลาดสุดท้าย ก็ต้องกระเด้งกระดอน ไปอยู่ในต่างประเทศ สุดท้ายแล้วก็น่าจะเข้าใจว่าอ๋อไอ้คนที่จะช่วยกูกลับประเทศนะมันไม่ใช่ประชาชน เงินนะแล้วที่จะช่วยกลับมา เข้าใจการเงินหรือเปล่า เข้าใจโครงสร้างของระบบ พวกนี้หรือเปล่า แล้วเข้าใจคำว่าสุขหรือเปล่า สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้าใจเอสหรือเปล่าเข้าใจให้สังคมไทยเนี่ย เขาเรียกเกิดรอยยิ้มหรือเปล่าไอ้สิ่งตรงนี้มันสำคัญไม่ใช่จะเขาเรียกหักด้ามพาด้วยเขา นะ ผมบอกได้เลยไอ้การที่จะทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยคนยังยึดถือเงินเนี่ย เป็น God อยู่นะเป็นพระเจ้าอยู่ ไม่มีเงินก็กลายเป็น ghost กลายเป็นปีศาจ มันคือตรงนี้ นะถึงได้บอกว่าการชูประเด็นนารีขี่ม้าขาวเนี่ย มันไม่ จริงๆมันไม่มันไม่เหนือกว่าไอ้ที่ผม พูดหรอก คนเรามันต้องเกิดความสมดุลยภาพ ระหว่างหญิงกับชายเหมือนหยินกับหยางนั่นแหละ หลักการขาวกับดำเนี่ยมันต้องสมดุลซึ่งกันและกัน ถ้ามันไม่สมดุลผมบอกได้เลย เปิดตำราทุกเล่มทุกเล่มมันก็มาลงเอยด้วยตรงนี้เพราะว่า ไม่สามารถเกลี่ยไอ้ค่าสมดุลของคำว่าดำกับขาวให้เป็น มีขาวอย่างเดียวก็เรียบร้อย มีดำอย่างเดียวก็เรียบร้อยมันต้องเกิดเป็นรูปเป็นร่าง เกิดความสีวิไลเกิดความสะโอสะองเกิดความ สะสวยเกิดความธรรมัดทแมง มันต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดความสมดุล อย่าดูถูกกันใช่ไหม หญิง ก็เป็นใหญ่ได้ ชายก็เป็นใหญ่ได้ แต่ใหญ่กับใหญ่เนี่ยต้องเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ใช่ใหญ่ปะทะใหญ่ ไอ้อย่างนี้มีแต่ล้าว มีแต่ล้าว นะ โอเค สำหรับคลิปที่ห้าสิบเจ็ด ขอจบไว้ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยต่อในคลิปที่ ห้าสิบแปด สวัสดีครับ